สำหรับคำถามที่อยากจะกราบเรียนถามท่านอาจารย์ในวันนี้เนี่ยการที่จะทำกรรมเนี่ยเคยมีคนพูดให้เราเชื่อกลัวในเรื่องของกฎแห่งกรรมบางคนก็จะพูดว่าสมมุติว่า เราไปตกเบ็ด ใช่ไหมคะเอาเบ็ดเกี่ยวปากปลาเนี่ย
อืม
ก็มักจะได้รับผลกรรมคืออาจจะโดนของแหลมคมไปเกี่ยวปากใครเคย
อืม
เหยียบสัตว์ที่หลังเขาทำให้หลังเขาหักก็อาจจะต้องมาเจ็บหลังทีหลังเนี่ย ระบบกรรมนี่มันตรงตัวอย่างนี้ไหมคะถ้าตามคำสอนนะคะ
อ่าตรงก็มีไม่ตรงก็มี
ค่ะ
เหมือนกับการฆ่าสัตว์เนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นว่าจะต้องถูกเขาฆ่า แต่วิบากอย่างเบาพระเจ้าก็บอกเป็นไปเพื่ออายุสั้น
ค่ะ
อย่างนี้ หรือว่า ขโมยของเขาอาจจะไม่ใช่ว่าต้องถูกเขาขโมยคืน แต่โภคะเราจะเสื่อม
ค่ะ
นะ เพราะนั้นทรัพย์สินเงินทองที่หามาได้มันก็จะมีช่องทางไหลออกไหลออกไป
อ๋อค่ะ
อืม
ดังนั้นคนที่ยังมีความคิดว่าไอ้ก็ฉันเคยทำกรรมแบบนี้วันนี้ไม่เห็น
อืม
จะเกิดผลอย่างนั้นเลย
อืม
ผ่านมาได้นี่ก็ประมาทไม่ได้
ไม่แน่
ค่ะ
ประมาทไม่ได้เพราะว่ากรรมบางอันเนี่ยเรา เราทำเนี่ยกับสิ่งที่อ่า ไม่ได้ส่งผลในทันที
ค่ะ
แต่จะส่งผลในเวลาถัดไปหรือเวลาถัดไปอีก
ค่ะ
นะแต่มันส่งผลแน่นอน
โดยทั่วไป มนุษย์ควรจะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของกรรมอย่างไรคะท่าน
ความเข้าใจในเรื่องกรรมเนี่ย พระเจ้าบอกหกอย่างนะอย่างที่หนึ่ง เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม
ค่ะ
นะ อย่างที่สองคือเหตุเกิดของกรรม เหตุเกิดของกรรมมีเพราะผัสสะ
ค่ะ
นะและอย่างที่สามเนี่ยเวมัตตาแห่งกรรม ความมีประมาณต่างๆของกรรม
ค่ะ
กรรมที่ทำให้สัตว์ไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกมี
ค่ะ
แล้วก็สอน อย่างที่สี่ต่อไปคือความดับของกรรม
อืม
ดับเพราะผัสสะดับ
ค่ะ
นะ และอย่างที่ห้าพระองค์บอกวิบากของกรรม คือกรรมที่
ค่ะ
เมื่อ ทำแล้วเนี่ยส่งผลในทันทีคือในทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบัน ส่งผลในเวลาถัดมาอุปปัชชะ
ค่ะ
และอัปปละปริยายะคือถัดมาอีก อย่างนี้
ค่ะ
แล้วสุดท้ายอย่างที่หกก็คือวิธีดับกรรม
อ๋อค่ะ
เรียกกรรมนิโรธคามินีปฏิปทา
อ๋อคือถ้าแบ่งเป็นหมวดใหญ่ๆเนี่ย เราควรที่จะรู้ตามลำดับตามลำดับไหมคะหรือ
ใช่ ใช่ อย่างนี้ตามลำดับด้วย
นะคะลำดับแรกต้องรู้ก่อนว่ากรรม
คืออะไร
เหมือนกับกฎหมายเลยนะคะว่าต้องมีเจตนาทำผิดกฎหมาย
อ่า เจตนาเป็นตัวกรรม
นะคะเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม
อืม อืม
ดังนั้นถ้าเราทำอะไรโดยไม่ได้ตั้งใจอย่างเงี้ย
อืม
ไม่เป็นกรรมหรอคะ
ก็ไม่มีที่บัญญัติไว้บัญญัติเฉพาะเจตนาคือตัวกรรม
ก็สบายใจได้ถ้าเกิดเราไป
อืม อ่า ใช่
ความเสียหายเกิดขึ้นจากเราแต่ไม่ได้เกิดเจตนา
อืม อืม
ที่จะทำให้เกิดความเสียหาย
นะฮะไม่มีบัญญัติว่ากรรมไม่มีเจตนาอะไรยังไม่เคยเจอ
ค่ะเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมท่องอันนี้ไว้
นะ ใช่ ใช่เป็นเรื่องของเหตุปัจจัย
ค่ะ
ใช่
ในรายการของเราซึ่งมีเวลาเหลืออยู่ประมาณอีกสิบกว่านาทีเนี่ย ถ้าอาจารย์คิดว่าเราควรจะไปพร้อมๆกันหกข้อเลยหรือว่าค่อยๆไป
ก็ไปหกข้อเลยก็ได้
นะคะงั้นขออนุญาตท่านใน
อือฮึ
ลำดับถัดมาข้อที่สองค่ะ
อือฮึ
ท่าน
ก็ เหตุเกิดของกรรมคือผัสสะ
ค่ะ
นะ สัมผัสเนี่ยหรือผัสสะสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย
ค่ะ
เป็นเหตุให้เกิดของกรรม
ค่ะ กรรมเกิดจากผัสสะ
อืม
เข้าใจแค่นี้ก็พอใช่ไหมคะ
แค่นี้ก็พอละ
แล้วทีนี้ในชีวิตของเราเรียกว่าทุกอิริยาบถก็ว่าได้ มีไหมคะตอนไหนที่ไม่มีผัสสะคะท่านอาจารย์คะเพราะว่าถ้าว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยนะคะไม่จับก็มองไม่มองก็ได้ยินไม่ได้ยินก็ฟังเออไม่ได้ยินก็ชิมกำลังทานอาหารอยู่
ไม่มี ใช่ อือฮึ
แล้วก็อย่างไม่ทำอะไรเลยจิตนี่โอ้โหคิดสารพัดเลย
กรรมเกิดตลอดไง
บางคนเนี่ยนะคะ ดีหมดเลยแต่ก็ยังแอบเขียนมาถามในรายการวิทยุที่ดิฉันจำบอกว่าจะแก้ยังไงดี ชอบคิดในใจถึงคนอื่นไม่ดีอยู่เรื่อยเลย
อืม
<laughs> อย่างเงี้ยค่ะนี่ก็เป็นภาษาที่เป็นกรรมแล้วและเป็นกรรมไม่ดี
ใช่ ใช่
ไม่มีตอนไหนหรอคะ ที่เราจะเว้นว่างจากภาษาได้
อือฮึ ตอนที่เราทำสมาธิ
อ๋อ พอจะมี <laughs> พอจะมีอย่างที่ทำกันก่อนหน้า มาถึงช่วงเปิดธรรมนี่ถือว่าเป็นช่วงที่ถ้าทำได้แล้วเราไม่มีภาษาไหมคะ
อ่าฮะ อ่าก็เรียกว่าผัสสะเหลือน้อยที่สุด
ค่ะ
เหลือผัสสะอันเดียว
คือ
นะกรรมก็เหลือน้อยที่สุด
ค่ะ
นะ
ก็แปลว่า เราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะทำกรรมได้ทุกๆวินาที
ใช่
โอ้ถ้าเผื่อเราไม่ทำสมาธิหรือว่าทำสมาธิเราก็ยังทำกรรมได้อีกเพราะว่าถ้าเผื่อจิตเราส่งออก
ใช่ ใช่
ท่านอาจารย์คะคำว่าผัสสะเนี่ยถ้าหากว่าพูดให้คนที่ ยังไม่มีความรู้เรื่องธรรมะ
อืม
นะคะฟังก็อาจจะเข้าใจแค่ผัสสะคือไปถูกไปแตะ อ่าใช่ไหมคะแต่ผัสสะในทางคำสอนของพระพุทธองค์นี่มีความหมายกว้างกว่านี้ไหมคะ
อืม การถูกการแตะทางอายตนะไง
ค่ะ
ตา กระทบทางตากระทบทางจมูกลิ้นกายใจเนี่ยทางหูอย่างเนี้ย
ค่ะ
อืม
นี่ถือว่าผัสสะเกิดขึ้นสมบูรณ์แล้ว
ใช่ใช่
แค่กระทบเท่านั้นเอง
แค่กระทบองค์ประกอบของการกระทบต้องมีนะ
ค่ะ
คือต้องมีเสียงมีหูมีวิญญาณทางหู ถ้าเสียงมากระทบหูแต่ใจไปอยู่ที่อื่นองค์ประกอบไม่ครบนะ การรับรู้เสียงก็เกิดขึ้นไม่ได้
เพราะฉะนั้น
ไม่เกิดกรรมใช่ไม่เกิดกรรมทางช่องทางนั้น
ท่านท่าน
ไปเกิดช่องทางอื่น
ขออภัยนะคะที่ท่านอธิบายนี้คืออธิบายองค์ประกอบของ การเกิดกรรมหรือว่าอธิบายองค์ประกอบของผัสสะคะ
ก็องค์ประกอบของผัสสะก็เป็นองค์ประกอบของการเกิดกรรม เพราะกรรมเกิดมาจากผัสสะ
อ๋อค่ะ
มันก็จะ
เรื่องเดียวกัน
เรื่องเดียวกัน
นะคะ
อืม
ดังนั้น ต้องมีวิญญาณด้วย
อ่ามีวิญญาณ
คือมีอายตนะอายตนะ
ใช่
ไปสัมผัส
สัมผัสอายตนะภายในกับภายนอก
ค่ะ
มาสัมผัสกันภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์
ค่ะ
สัมผัสกันแล้ววิญญาณต้องเข้ามารับรู้
ค่ะ
ถ้าวิญญาณไม่รับรู้ไม่มาสู่คลองแห่งจักษุไม่มาสู่คลองแห่งโสตะ การเห็นการได้ยินก็จะไม่มีอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะเพราะฉะนั้นตัวรู้นี่สำคัญมากแต่อย่างไรก็ตามก็สำคัญทุกอย่างคือจะต้องเกิดทั้งสามอย่างพร้อมกันจึงจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าผัสสะหรือที่เรียกว่ากรรมอายตนะภายนอกตาหูจมูกลิ้นกายใจ
ใช่ ใช่ อือฮึ
อายตนะภายในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนะคะก็เป็นอายตนะที่สัมพันธ์กัน
อ่าฮะ
ตาก็สัมพันธ์กับรูปใช่ไหมคะ
อือฮึ
หูก็สัมพันธ์กับเสียง
อือฮึ
ดังนั้นก็ไปไล่ๆกันจำได้ง่ายนะคะส่วนอันนี้ถือว่าอ่ะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะท่านผู้ชมเหตุที่เกิดกรรม พอมาถึงความเข้าใจในเรื่องกรรมลำดับที่สามท่านคะ
กรรมลำดับที่สามก็คือ เวมัตตาแห่งกรรมแปลว่าความมีประมาณต่างๆของกรรม คือกรรมที่ทำให้สัตว์ไปเกิดใน นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกเนี่ยมี
ค่ะ
นะ
เวเวมัตตตาของกรรม
เวมัตตา
เป็นกรรมที่ทำให้
สัตว์เนี่ยไปเกิดในภพต่างๆ
แปลว่าผลของกรรมไหมคะเวมัตตตา
พระเจ้าไม่ได้ตรัสว่าเป็นผลของกรรม เพราะผลของกรรมพระเจ้าจะแยกไป
อ๋อค่ะ
อันที่ห้า นะ
ค่ะ
อันนี้อันที่สามจะพูดเรื่องเวมัตตาส่วนใหญ่ ตรงนี้เนี่ยคนเราก็จะไปคิดว่านี่คือวิบากหรือผลของกรรม
ค่ะ
นะแต่พระเจ้าจะเรียกว่าเวมัตตาความมีประมาณต่างๆของกรรม
อ๋อความมีประมาณ
อ่า ต่างๆของกรรม
ของ
คล้ายๆกฎของกรรมหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ใช่ใช่เหมือนก็ทำตรงนี้แล้วจะส่งตรงนี้ทำตรงนี้จะส่งตรงนี้
จะเกิดยังไง ก็คือกฎของกรรม
ใช่ใช่
อ๋อ
นะ
เวมัตตตาของกรรม
อือฮึ
ถ้าคำพระพุทธองค์เลยความมีประมาณต่างๆของกรรม
ใช่
ความมีประมาณต่างๆของกรรมคือจะทำให้ไปเกิดในที่ใด
อือฮึ
นะคะอันนี้ลำดับสามเท่านี้พอไหมคะที่จะอธิบายให้เข้าใจเบื้องต้น
อือฮึ เท่านี้พอไหมก็ ก็พอจะพออยู่
ค่ะ
นะถ้าจะลงรายละเอียดก็คือเช่นว่าทำอะไรถึงไปเกิดเป็นเดรัจฉานอะไรอย่างเงี้ยนะ เช่นว่าพระเจ้าบอกว่าถ้าเธอทำผิดศีลห้า
ค่ะ
จะไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยอย่างเนี้ย
อืม
อืม
ข้อนี้นี่เราต้องมีการสั่งสมไหมคะ หรือว่าถ้าเราทำชั่วบ่อยๆแต่ว่าตอนตายเราทำดีอย่างเดียวหรือเราทำดีบ่อยๆแต่ว่าตอนตายเราทำชั่วเพียงเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นเท่านั้นเองมัน
อืม
มันต้องใช้เวลาในการสั่งสมไหมคะ
ส่ง ส่งผลทันทีขณะที่ที่มีอารมณ์นั้น นะ ซึ่งอารมณ์นั้นจะมีได้อันเนี้ยสั่งสม นะเพราะถ้าเรา สั่งสมความไม่ดีมากๆความไม่ดีก็จะเกิดขึ้นในใจเราบ่อย พระเจ้าจึงให้สั่งสมความดีมากๆเพื่อให้มันเว้นห่างจากความไม่ดี ซึ่งจะเว้นห่างอย่างถาวรก็คือโสดาบัน แต่ถ้ายังไม่ถึงโสดาบันคือมันก็จะแกว่งไปดีไม่ดีดีไม่ดีได้ตลอดเวลา อย่างเงี้ย
ค่ะแต่ถ้าอย่างพวกเราเนี่ยถ้ารู้พื้นๆตัวอย่างที่ท่านยกความจริงก็น่าจะพอแล้วนะคะ สำหรับความรู้เบื้องต้นก็คือให้รู้ว่าถ้าผิดศีลห้าเนี่ย
ใช่
ไปเป็นเดรัจฉานได้แน่
อ่าฮะ
แน่เลยเหรอคะไม่มีข้อยกเว้นเลยเหรอคะท่าน
ก็ยืนยันโดยความเป็นสัพพัญญูของพระพุทธเจ้านะ
น่ากลัวนะคะท่านผู้ชมคือ เวมัตตาของกรรมถ้าหากว่ายังไม่ รักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด
อือฮึ
มีโอกาสที่ไม่ได้กลับมาเกิดเป็นคนอย่างเราเราท่านๆใครเคยคิดจะเกิดเป็นลูกใครเป็นแฟนใครนี่หมดโอกาสเลยถ้าไม่รักษาศีล
อือฮึ อ่าฮะ ใช่พระเจ้าจึงบอกว่า มนุษย์น้อยนักที่จะได้กลับมาสู่ความเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งเวลาตายแล้วเนี่ย นะ สัตว์โลกทั้งหลายเนี่ย ที่ตายแล้วกลับมาสู่ความเป็นมนุษย์นี่ยาก นะไม่ใช่ง่าย
ค่ะ นี่ก็เป็นเวมัตตาของกรรมแล้วที่คุณเล็กบอกว่าเป็นกฎแห่งกรรม
อ่า
ส่วนถัดมาค่ะท่านคะข้อที่สี่ค่ะ
ข้อที่สี่ก็คือความดับของกรรม นะ
ค่ะ
ความดับของกรรมก็มีเพราะความดับแห่งผัสสะ
ค่ะ
พอผัสสะดับกรรมก็ดับ
ค่ะถ้ายังจำผัสสะได้ก็คือไม่มีการไป เกิดอายตนะภายในภายนอกกระทบกันแล้วมีวิญญาณไปรู้
ใช่
นะคะผัสสะดับกรรมดับ
ใช่ ใช่องค์ประกอบของผัสสะเนี่ยจะมีสามเสมอ
ค่ะ
นะจะต้องมีอายตนะภายในภายนอกแล้วก็มีวิญญาณเข้าไปรู้
ค่ะ
ตอนนี้นี่คือคือจะดับ คือจะดับเนี่ยขั้นตอนไหนคะคือดับขั้นตอนที่วิญญาณเนี่ยเข้าไปเข้าไปกระทบผัสสะแล้วเราก็รีบดับเลยหรือว่าเนี่ยผัสสะกระทบปุ๊บเรา ไม่ต้อง ไม่ต้องเข้าไปรับรู้
อืม
หรือว่าเรา เราปฏิเสธการรับรู้ หรือว่าเราเราเนี่ยเข้าไปรู้แล้วแล้วแล้วเนี่ยค่อยดับ
พอรับรู้แล้วกรรมก็เกิดแล้ว
อืม
ก็คือต้องไม่ให้ผัสสะไงป่ะคะ
เพราะตัว อืมก็ไม่ให้ผัสสะเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าวิญญาณเนี่ยสร้างผัสสะตลอด
สัก
ค่ะ
แต่พอสร้างแล้วดับไหม
อ๋อค่ะ
นะ ถ้าดับกรรมก็ดับเดี๋ยวนั้น เพราะนั้น ตัวกรรมจริงๆเนี่ยก็คือตัวขันธ์สี่ขันธ์ ที่วิญญาณเข้าไปรับรู้นั่นเองใช่เพราะนั้นวิญญาณเข้ามารับรู้รูป สัมผัสกระทบพวกกรรมเกิดแล้ว
อืม
เพราะผัสสะเป็นเหตุเกิดของกรรม วิญญาณกรรมการกระทำของใครของวิญญาณที่ทำต่อรูปนามกระทบพวกกรรมเกิด ปล่อยปั๊บกรรมดับ กระทบตัวใหม่พวกกรรมเกิดปล่อยปั๊บกรรมดับอย่างเนี้ย
ค่ะ
ที่ผู้เจ้าเปรียบเหมือนรูปนาม เปรียบผืนนาคือกรรมไง วิญญาณคือเมล็ดพืช ที่ตกลงไปในผืนนา แล้วก็งอกขึ้นด้วยยางในพืช นะ เพราะนั้น ตัวเมล็ดพืชตัวยางในพืชเนี่ยคือตัวที่เมล็ดพืชนั้นสั่งสม นะสิ่งเก่าๆมา แล้วตัวกรรมเนี่ยก็คือตกลงในกรรมประเภทใด นะเมล็ดพืชก็จะงอกมาตาม นาดีนาปานกลางนาเร็วแบบนั้นอย่างเงี้ยอืม
ค่ะท่านอาจารย์คะงั้น ถ้าถ้าจะอธิบายอย่างนี้บอกว่าความดับของกรรมเกิดขึ้นจากผัสสะดับ
อืม
บางคนอาจจะคิดว่าโอ้งั้นเข้าใจแล้วผัสสะองค์ประกอบสามอย่างนี้เลยจะไม่ให้เกิดผัสสะแต่ถ้าอาจารย์ก็อธิบายต่อว่าไม่ต้องคิดเลยที่จะไม่ให้เกิดผัสสะเพราะมันต้องเกิดอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
วิญญาณมันต้องทำให้เกิดผัสสะอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อเกิดแล้วคือให้วาง
ใช่ ให้วางให้ปล่อย
นะคะคือเมื่อสมมุติว่าตา ไปเห็นรูป
อืม
วิญญาณรับรู้แล้วปล่อยยังไงคะท่านคะ
ตาเห็นรูปวิญญาณรับรู้แล้วปล่อยยังไงกลับมารู้ลมหายใจเข้าออก
ค่ะ
หรือกระจายผัสสะออกด้วยการพิจารณาว่ารูปก็ไม่เที่ยงตาก็ไม่เที่ยง วิญญาณทางตาก็ไม่เที่ยงนี่เรียกว่าเรากำลังกระจายผัสสะออก
อ๋อมีปล่อยวางกับกระจายนะคะ
นะ กระจายผัสสะเป็นส่วนๆนะ
กระจายเป็นส่วนๆก็คือ
อ่ากระจายเป็นส่วนๆเพราะผัสสะไม่ใช่ตัวเดียว
ก็คือให้เห็นว่ามันดับไป
ใช่
คือให้แยกไปดูว่า ถ้าผัสสะอย่างยกตัวอย่างเมื่อสักครู่ตาก็ไม่เที่ยงหรือไงคะ
อืม ใช่
รูปก็ไม่เที่ยง
ใช่
แล้วต้องบอกวิญญาณไม่เที่ยงด้วยป่ะคะ
ใช่ เพราะเดี๋ยวไปรู้ทางตาเดี๋ยวไปรู้ทางหูเดี๋ยวไปรู้ทางจมูกลิ้นกายใจวนไปวนมาอยู่อย่างนี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะเห็นความไม่เที่ยง
อ่าฮะ
ท่านอาจารย์คะทีนี้ การกระจายผัสสะด้วยวิธีอื่นมีไหมคะนอกจากเห็นความไม่เที่ยงแล้วค่ะ
เพื่ออืมอืม ก็โยนมันทิ้งเลยเปลี่ยนภาษาใหม่ นะ
โยน โยนมันทิ้งแปลว่าอะไรคะท่านคะ
สมมติว่าโยนไม่ทันแล้วนะ
เปลี่ยนภาษาไง
สมมติว่าโยนไม่ทัน
เปลี่ยนไปจับสัมผัสอย่างอื่นแทน
อ่า
ค่ะ
โยมไปเห็นรูปที่ไม่ดี กลับมารู้ลมหายใจ
อืม
ได้ยินเสียงที่ไม่น่าฟังกลับมารู้ลมหายใจ เปลี่ยนให้เหลือภาษาเดียวตรงนี้
อ๋อ ค่ะ
เพราะนั้นโยมต้องโยนภาษาตรงนั้นทิ้งโยนทิ้งโยนทิ้ง
อ๋อ
ที่พระเจ้าบอกเมื่อเธอไม่สำรวมจิตอยู่กับกายหรือลมหายใจเข้าออกตาจะฉุดเอาภิกษุไปหารูปที่น่าพอใจเห็นนะ หูจะฉุดเอาภิกษุไปหาเสียงที่น่าฟัง เสียงที่ไม่น่าฟังก็เป็นสิ่งที่รู้สึกอึดอัดขยะแขยง มันจะดึงเราไปหมดอะภาษาเนี่ยมันดึงเราไปเราต้องดึง
เราต้องระวังเราต้อง
รวบกลับมา
เข้าใจคะ
สำรวมอินทรีย์
ระวังใช่เอาจิตกลับมานี่
งั้นเท่ากับว่า เราโยนผัสสะทิ้ง ด้วยการใช้เทคนิควิธีที่มาอยู่กับภาษาอีกภาษาหนึ่งสิคะ
ใช่ ให้เหลือภาษาน้อยที่สุดไง
นะคะคือ ท่านผู้ชมลองตามดูนะคะถ้าอาจารย์หมายความว่าโยนผัสสะที่เกิดจากตาหูจมูกลิ้น
นะฮะ
และ กายใจซึ่งมันอาจจะเป็นใจที่ไม่ถูกต้องแต่เอาใจหรือจิตที่เป็นผู้รู้นี้
ใช่ อืม
กลับมาอยู่กับลมหายใจ
ใช่
แต่ก็ยังคงอยู่กับผัสสะนั่นเองเพียงแต่ว่าเป็นผัสสะที่ควรอยู่
ใช่ ที่ควรอยู่
อย่างนั้นใช่ไหมคะ
อืม
มีอะไรละเอียดมากกว่านี้ที่ควรรู้เดี๋ยวนี้เลยไหมคะ
พอแล้วแค่นี้เหลือเฟือแล้ว
เปล่าค่ะเพื่อไม่ให้หลุดเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าดิฉันถามไม่ครบแล้วก็ไปทำผิดทำถูก มาถึงข้อสี่แล้วนะคะท่านประเด็นที่ห้าค่ะ
อืม
ประเด็นที่ห้าวิบากของกรรม
ประเด็นที่ห้าก็วิบากของกรรม วิบากของกรรมพระองค์แบ่งเป็นสามอย่าง วิบากในทิฏฐธรรม ทิฏฐธรรมเนี่ย นะเป็นคำที่ใช้บ่อยพูดบ่อย
ค่ะ
แปลว่าปัจจุบันหรือในทันทีทันใดหรือในเวลานี้นะ วิบากในทิฏฐธรรมคือวิบากในเวลาปัจจุบันนี้ วิบากในอุปปัชชะ นะคือเวลาถัดมา และวิบากในอปละปริยายะเวลาถัดมาอีกอย่างนี้ จะมีผลสามระดับ
คือ มีชื่อเพราะๆว่าทิฏฐธรรมอุปปัชชะอปะระปริยายะ
ปริยายะ
ชื่อเพราะมากเลยจำง่ายๆดีกว่านะคะวิบากในปัจจุบันวิบากถัดออกไปแล้วก็ถัดออกไปอีกค่ะส่วนถ้าท่านต้องการจะทราบละเอียดลึกซึ้งมีตำราใช่ไหมคะ
ถัดไปอีกใช่ มีตำราอยู่นะ
นะคะมาที่วัดนาป่าพงเราจะมีตำราให้ท่าน วิบากของกรรมจึงมีสามระดับสามระยะ
อ่าฮะใช่
นะคะวิบากที่ได้รับปัจจุบันทันด่วนเลย
อืม
ส่งผลในทันทีนี้มีอะไรบ้าง
ค่ะเอาแบบส่งผลทันทีทางดีท่านคะ
ทั้งดีเลย
ส่งผลทันทีในทางดีก็คือการนั่งสมาธิ
ค่ะ
การทำสมาธิแปดระดับ ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญา นาสัญญายนะนี่ ใครทำสมาธิตรงนี้จะให้ผลในทิฏฐธรรมก่อน นะ
ค่ะ
อืม
ก็เท่ากับว่าอันนี้ก็เป็นเทคนิควิธีเลยแหมทำกรรมปุ๊บอยากได้ผลเร็วให้
อืม
นั่งสมาธิ
อืม
นะคะทีนี้ถ้าอย่างกรรมไม่ดีที่ได้ผลทันทีเลยนะคะ
กรรมไม่ดีที่ให้ผลทันทีก็ อนันตริยกรรมห้า คือฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำพระพุทธเจ้าห่อเลือดทำสงฆ์ให้แตกแยก
ค่ะ
นะ
ก็ เราเอาแค่สังเขปสำหรับ
อืม
กรรมปัจจุบัน
ค่ะขอถามถ้าเผื่อทำทำกรรมไม่ดีที่เป็น ที่เป็นกรรมหนักมากๆแล้วมาทำกรรมดีที่เป็นกรรมหนักมากๆมันจะชดเชยกันได้ไหมคะ
ชดเชยกันได้ไหม อยู่ที่ใครทำก่อน นะ ถ้า
สมมติว่าเผลอไปฆ่าพ่อฆ่าแม่ก่อนแล้วมาเนี่ยปฏิบัติสมาธิ
ก็ แก้ไม่ได้ละ
ออกแก้ไม่ได้เลย
ใช่ตรงนั้นส่งผลก่อนละเหมือนพระเจ้าอชาตศัตรู ฆ่าพ่อตัวเองแล้ว ขนาดมาฟังธรรมผู้เจ้าผู้เจ้าบอกว่า หมดโอกาสละ
โอ้
อืม
ไปไหนแล้วเนี่ย
ถ้า ถ้ายังไม่ฆ่าพ่อตัวเองหลังจากฟังธรรมแล้วจะได้บรรลุธรรมเป็นโสดาบัน แต่นี้พ่อฆ่าพ่อไปแล้ว
โอ้
ไม่มีโอกาสได้บรรลุธรรม
ค่ะ
เราจะแก้กรรมยังไง
นะ ก็ก็คงคงได้แค่นี้ต้องรอไปชดใช้ แต่หลังจากฟังธรรมก็คือได้แค่ระดับว่าประกาศตนเป็นอุบาสกไปตลอดชีวิตก็คือเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยนะ
ค่ะ
อืม
ท่านต้องไปข้อสุดท้ายแล้วค่ะเหลือเวลานิดเดียวค่ะ
อืม ในข้อสุดท้ายก็คือกรรมนิโรธคามินีปฏิปทาปฏิปทาให้ถึงความสิ้นกรรม วิธีจะสิ้นกรรมได้ดับกรรมได้ในมีอยู่
ค่ะ
วิธีเดียวเท่านั้นจำไว้เลยว่าไม่มีวิธีอื่นนอกจากวิธีนี้พระองค์ตรัสทั้งชีวิตไม่เคยพูดผิดไปจากนี้เลยคืออริยมรรคมีองค์แปด
ค่ะ
พระองค์เรียกว่าอริยอัตถังคิกมรรคนี้นั่นเองคือกรรมนิโรธคามินีปฏิปทาปฏิปทาให้ถึงความสิ้นกรรม นะ
ค่ะมีวิธีเดียวเท่านั้น
อืมมีวิธีเดียว
คือมรรคมีองค์แปด
อ่า
เป็นทางถึงการสิ้นกรรม
อืม
แต่ถ้าไป ไปเขาเรียกอะไรคะท่านคะ
ไปทำอนันตริกรรมห้า
ค่ะ ก็ไม่มีทาง
ก็แก้ไม่ได้นะ
นะคะอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
พระพุทธองค์เนี่ยมีทางออกให้เรียกว่า อยู่เสมอ
ใช่
แล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นยาครอบจักรวาลใช่ไหมคะอริยมรรคมีองค์แปด วันนี้เราได้ใช้เวลา ในรายการเปิด พุทธวจนะนะคะช่วงเปิดธรรมที่ถูกปิด ทำให้ท่านสามารถเข้าใจในเรื่องกระบวนการของกรรมตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าพุทธวจนะจากพระโอษฐ์เนี่ยนะคะอย่าง เขาเรียกว่าอะไรล่ะรวบยอดคือเข้าใจในทุกสัดส่วนเลยพอที่จะ ทำให้เราได้รู้ว่าเป็นอย่างไรส่วนท่านที่สนใจในรายละเอียดมากกว่านี้ติดตามรับชมรายการไปเรื่อยๆก็จะมีให้ชมเป็นระยะระยะนะคะเพราะว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นสัมพันธ์สอดคล้องกันโดยเฉพาะเรื่องอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยเรียกว่าพูดทุกตอนเลยก็ว่าได้วันนี้เราก็มานมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติทโลไปพร้อมๆกันก่อนนะคะสำหรับช่วงเปิดธรรมที่ถูกปิดในวันนี้ค่ะ